เออฮอดแล้วบ่
สำบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน
แน่ เออ โอ้ยแม่นนั่นแหละ
แต่ว่ามันกินหลายเติบ
ทางอันบ่อนประเทศเพิ่นอยู่นี่ก็หนาวคือกันบ่
เออหนาวทั้งหนาวทั้งฝนตก
น่ะ
อืม
มันเปลี่ยนอากาศ
จะมาถึงมันต่าง
เออ มันต่างเมื่อผัดกบ อันมันอากาศต่างกันกับไข่แหละ
มือได้ถึงเมื่อมันนี่บ่
บ่ยังบ่ทันจักมือ
ลูกเขยฝรั่งพี่น้อง ลูกเขยฝรั่งเลาหากะเมือยายผู้มานั่งนำยายเงิงตอนค่ำๆมาถามมันมามาโอ้ย สมสม
โอ้ไข่ลูกก็มีบ่นี่
สมควรเด้เราว่าเด้พี่น้องที่เรามาหายายเงิงมาแต่เก็บบักจองเมื่อกี้
มา
แล้วได้เคยฝรั่งบ่นะ
จะมากินตลาด
กินกระดูกหมูแม่
มาดิ
ได้น่ะ
เออ
เทป
กินอยู่
โอ้ยพอตูน้อยแต่เทปพอตูมาใหม่เนี่ย
มันเงียง
มันเงี่ยงหมดเลยนี่
ใส่กิโล
กินโลดผู้เดียวเจ้าน่ะยายเออเพาะยายว่าซั่นยายเงิงก็หัน
กินโลดเดียวแหละเออผู้เดียว
อ่ะสบายดีพี่น้องกินข้าวแต่เช้า
น้อง ก็สิไปเอาป่าไปว่าเมื่อสวน
ตื่นมันกินหมดเลยเนี่ย แล้วมาสวนเนี่ยจะบ่กินน้ำก่อนบ่
นิ่งเป็นหลับ
บ่ไปว่าเมื่อสวน
ขยับเป็นกิน
โอ้
มันก็เอาป่า
ใส่
ก็สิพาน้องสมิงหน่อยนี่
แล้ว
มีวัดยังวันจันทร์
มันจาง
เขาผ่าตอนเช้าบ่แม่นเจ้าก็อย่าหันหลังใส่กล้องกว่ายาย
อืม
สองแม่ลูกนี่ผนังสำนุกข้อหักหันหลังใส่แล้วแหง่งใส่กล้อง
มาดิ
สบายดีพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้อง มาแต่ป่ามักจองแหละเหย้าน้อยไปพี่น้องเอ้ย ตกผู้ตกผา
เป็นได้นอนนอนเมื่อคืนนี่
เออ นอนเมื่อคืนนี่จักพันน่ะ
หลับอยู่บ่
ก็รับอยู่
บ่ได้ฟันดิ
เสเบิ้งบักดำ
บ่พันกับพันกับบ่จือดอกอันนั้น
พากันไปใส่
อันเฮาเจ็บเฮาพี่จังได้เฮาบืนผู้บัดเฮาลงเฮาผักครึ่งหั้นเด้นาง
อืม
มันละเจ็บหน้าขานี่แม่น่ะ
อืม
อืม
เออบัดเฮาลงบัดเฮาขึ้นน่ะบ่บ่ได้ครึ่งดอกเฮาจับกกไม้ก็ย่าง
อืมไปได้แต่ว่าไปมือเดียวแล้วก็พัก
อีน้อยมากินบ่
มาไม่หำ
อืม
เอามาครับ
ถ้าเจ้าบ่พักก็ไปต่อเลยในขวดตัวนี้
อืมไปแม่ไปล้างมือลูกมากิน
กินข้าวไว้
ลุกบ่อยากติไป มากินนี่ล่ะกินน้ำพอใหญ่
อืมถ้ากินแกงฮาวายบ่
แกงฮาวาย <laughs> เอียแกงฮาวายแกงยอดวาย
เออ
วายเลย
แกงไว้ก็กินแก่อยากไปหั่นแหละให้อีทิพย์ต้มปลาลวกผักบุ้งว่ะ
อืม
ป่นปลา
อืมลวกผักบุ้งกินหยังก็กินไปพอเปะๆปะๆมันอยากแล้วกินไป
ว้าตัวตับตอนมันใหญ่อีมันจะบ่กินคนเมียนอะไรอีได
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็คน
ว่านี้ก็อย่าป่นหลายป่นป่นหลายมันกินบ่เบิด
พักก็เลยเดี๋ยวบอกไปเออพาน้องบ่
ฮะ
จ้า
ยังบ่ทันได้ลูกสัน
เออใส่โลดหากเฮากับเฮา
กินกิน
กินได้อยู่
อืมเฮากินอยู่
เออจังหน่อยเขาจะไปเก็บยานางมาให้
ฮะ
ไปเมื่อสวนที่เนี่ยน้ำมันมันแหละ
มึงสิกินไข่บ่
มันคือ
ยาย
ไปบ่น้องบ่ไหนบ่
เอออันน้องน้องสมิงน้อยจังไดหะ
ก็ต้องชวนเท่านั้นแหละมีชวน
แต่ต้องสวนเฮา รถก็หอดน้องคือรถมันไหนมันไป
เออ
หอดน้องคือ
คนเบิดหมู่บ้านบ่แม่
อืม
เออมันบะ
ไม่ใส่
โตกับ
น้องสมิง
อื้อ
ไปเบิ่ง
คือป่า
หือคำละหน่วยอีพอ
แหละ
ไม่ใส่แม่ไม่ใส่
กินไข่ก็
ฮะก็เจ้าสิตึกน้อง
ไม่ชื่อจะไปบ่
ป้าโทมเนาะไปเบิ่งเนาะกินข้าวป่า
การ
อืม
การขโมยเพื่อให้มีหลักฐาน
ไม่ชื่อ
การข
ว่าจะอะไร
ไม่ชื่อจะไปบ่
ขโมยกับขโมยผู้ดอกดอกไข่คำละหน่วย
ไข่อันนั้นไข่ไก่
อย่ากล้วยอย่ากล้วยกล้องมันกล้วยนี่
แต่อยากจะเจ้าสปวดอยากลกน้ำเขาเหรอ
โอ้ยแม่ย่านปิงแม่บ่ลงได้
ปลาแตกคุโคบบ่แม่
บัดเออแต่โผอยู่ดอก
ปิ้งเหรอ
แม่ยังอีมาคือขาดแห้งแต่อี
ปีงนี่คันคนลงลายแต่มันก็บ่ค่อยอยากมีดอก
บ่
ขาดกระวงเลย
อัน
ต้องส่งขายาวที่แม่ที่ใจลงลงส่งขายาวใส่ตรงตีน
บ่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 แม่ย่านปิงแม่ย่านนั่นเลยมึงไปมาปลูกให้ยังอันนี้ อันนี้แล้วของอันขี่อันไฟผ้าพะบ่เหยียบเบรกมีแต่เอารถมีแต่เอาเกิบเฮ็ดเบรกนี่นะเบื้องนี่บ่เบรกมันก็
ขี่รถไฟฟ้าแล้วบ่น่ะ
ทำหนึง เออขี่รถไฟฟ้าไปโรงเรียนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนบ่
ขาดเบิดเลยเด้เบิด
อืม เขาบ่ทันได้พักตินี่
บ่แล้วเดือนหกเดือนเจ็ดพุ่นแหละอืม
ไม่มาเนี่ย
อยากกิน
ขมใส่ได้ไหมดองเอ้ยอย่าท่านฝ่าวใส่เด้อต้มเย็นน้ำปั้นน้ำออกก่อนมันขมแห้ง
อยากกิน เออ เอาส้มยังใส่ฮะ
ก็ดี
โอ้
ไม่ใส่สมก็ได้
บ้า
แล้วใส่ใบมะขามบ่แม่จะเอาสมยังใส่แกงไว้เจ้า
เออเอาอยากกินไข่ได้ใจจะไข่ตัวไข่จ่างห้างบ่
จางหั่งหั่นแหละ
เออเอากินโลดเออให้มันกินโลดกับข้าวไปไปนั่งกินกับข้าวอืม
สิกินซะบ่ อืมกิน
มันหมักกินไข่เนาะ
อือของมันบ่ค่าแขว
จัดการรอเว้ย
ของอันอันเก็บบักจ้องน่ะก็สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วเลาะเก็บน่ะ มันลงมาเด้เฮาผัดครึ่ง
เราเห็นอยู่ในคลิปหมอใจน่ะ
เออ
เราก็นึกว่ามันสิเป็นต้นอยู่ในกลางทุ่งสั่นเออลงไปใน
บ่แล
บ่
กลางทุ่ง
้ว
แล้วในกลางดงมันสิมีในกลางทุ่ง
พูนๆ
ดงซื่อๆก็บ่มีมันหักอยู่ในภู
ก็นึก ผัด
ในตีน
สั่นลงมาใน
บ่แม่นว่าสิอยู่ในดินเพียงอีก ในดงก็ได้มันมันมีอยู่ในภูตีนภูเทิงภู
โอ้เฮาว่า <coughs> มื้อเพิ่นโทรมาว่าย้านนะเฮ้อว่าดองกับดองสิฮ้ายกันบ่เด้หรือสิอิหยังเด้วะมาทิพว่าแฮ่งสิฮักกันแล้วบัดนี้ว่า <laughs> อยู่กันสองคน <laughs> ไปเจอความลำบาก
อืม
จากหายสิเป็นหักกันละเด้อว่า
อืม
ยานหายกันบ่ได้นี่
อืม
จะได้หันหน้าใส่กันได้ไปหายกันไปทางไปทางมันบ่แห้งสิบ่ยานนี่ซะบ่
โอ้เพิ่นเตรียมแล่นปากูพู้นแล่นแล้วแหละกูก็สิเจอปิดไล่ผู้สาวพุ่นกูว่าอืมอันนี้ก็ไปแล่นพู้นไล่พุ่นผู้สาวพุ่นพุ่น
ไปกับวางแผนไว้ของไผของมัน
อันนี้ ว่า อุ้ยไปก็วางแผนแบบไปแบบมัน
ว่า เชะมามาอะไรไก่น้อยน่ะ
เส
กินไก่เด้อ
บักดำบ่บ่เห็นกินจักเทื่อดอกหั่น
ทำเอ้ย
โอ้นายดองตัวน่ะวางแผนสิแล่นป้าเจ้า
บักดอกตัวนี้วางแผนสิให้ไล่ดอกนั่นเนาะ
อืมเพิ่นเว้าเอง
เออ
มันจะถูกขาดเนาะ
มีแต่หมู่กากฉันว่าดองต่อดองนี่วางแผนไว้เรียบร้อย
มีแต่ผู้วางแผนใส่กัน
เออก็เว้าหากะสิเว้าคืดเดียวนี่ดอกก็แม่นไปแล่นปลาลิสิบ่ไล่ปานใดบ่ได้มีแผนมีหยังดอก มีแต่ว่าบ่ให้ลงแต่รถพากันนั่งอยู่นี้ว่ายาก็บ่ให้กินบ่พาเอากินให้เขามาจั่งกิน
มันเสียงดัง
กินใหญ่อย่ามาเสียงดังขวากน้อยเดียวถึง
รถที่นอนเข้ามาอีกแล้ว
อืม
รถอันเก่านะบอ
คนใหม่
อยู่แถวบ้านเฮา
เขาไป
ถ้า
ยาแม่จับฉันนี่
เบิ่งดองกันนั่นก่อน ไปเบิ่งดองกันก่อนพี่น้องเราเฮ็ดหยังฟรีบ่ฟรีบ่เฮ็ดหยังยาย
ไม่ใช่บ้านคุ้มเหรอ
ผักกระดูกนี่เด้
ยายเราสิแกงหวายเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องผักกระดูกที่แกงวายแกงเสียวายนี่
กระดูกหมูบ่แม่
อืมวายเอามาวานนี่ดิ
เราก็ได้มาจนแกง พอดองพุ่นน่ะพาเราน้อยๆเราไปหาเสียนเอาจนได้ฮู้สาเราก็ซูซี่ขนาดว่าซั่น
เดี๋ยวผ่านหน่อยๆหนึ่งเที่ยวไปเอา
ได้เสยบ่
อืมกันไม่ได้ผ้าใหญ่จะหอยกินเบิดดอก
ทำสิเอาบ่แม่
อืม
จะได้สมยังแม่ใส่อั่นหวายจ้ะ
เอาไปใส่แม่ขายจะนั่งกันไปจะนั่ง
แม่ยังไปเอา ต้มซะก่อนแม่ต้มมันต้มเย็นน้ำมันจะบ่ขมแรง
วายนะเขาบอกว่าขั้นใส่ขั้นต้มขั้นต้มเมืองไว้กับพง
บ่
วายอันนี้เขาว่าเอาเอาใส่หม้อเขาเกะไม่รู้ต้มเลย
อืมผู้นายดองเจ้าผู้สิไปเอายานางก็ยังกินข้าวอยู่วาบอยู่เฮาสิท่าขี้แกงหวายนำเจ้าหั้นฝากมือตัวเองซะเด้อ
นี่ก็มันลายโพดกระเจียวอ๋อนี่ก็ดีพักแล้วกัน
อืมเอากระดูกมันน่ะใส่หนังมันน่ะหยาบเลยหยาบหยาบเออแม่แกงให้เรากินหนังหยาบหยาบ
หาบ่
ไก่กำพร้าก็มาไต่ด่างจองอยู่คืนบ่ได้ปูกะโลนเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง เป็นด่างเป็นดาว มาดูนี่ยอดผักบุ้ง
งามไปเถอะนะ
อืมเฮาสิเฮาสิลวกเอาลวกแล้วสิต้มปลาป่นนำเนาะแม่ต้มปลาป่นนี่กับลวกผักบุ้งจะแกงหวายแล้วซะก่อน
นี่ไงมีแต่รถอันเก่ามาเนาะแม่กับอันเก่าอันใหญ่
แรงนะเนาะมันก็มาบ่
อืมมันนอนอยู่อู่
น่ะนี่แหลมนอนในอู่นะ
จ้า
นี่นอนอยู่เบิดคืน
นอนในอู่แล้วมันก็โกยเขาหาเขาไปนอนนำ
นอนอืมมันถึงเพื่อนแม่
เสียงกระดิ่งม้าตื่น
อืม
โถมาบัดนี้ใหญ่แล้ว
อืม
ขาวอะ
ชาวเล่น
เออ
ใหญ่แล้วเป็นบ่าวแล้ว
เออ มาบัดนี้เพิ่นใหญ่สูงกว่าเก่า
โอ้ใหญ่มากปีนี้แห่งก็ใหญ่กว่าเก่า
เออ
สบายดีพี่น้องที่
สบายดีพี่น้องเนี่ยล่ะ
ไปดิ
โอ้เป็นบ่าวอะได้นี่เนาะ
ว่ามือของมือสูง
เออ
น้องน้องเล่นได้เนาะ
เออ
ใหญ่แล้วสิ
อย่างจะยืมอย่าง
ยืมมาขอไอ้ลุยดิไอ้ลุย
ที่ว่าอั่น
ไงไปพูด
พ่อคนไทยที่เราถ่ายตอนนี้พี่น้องพ่อเพิ่นตายนะ
ใหญ่แล้วเป็นบ่าวแล้ว
ไปพูด
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วพี่น้อง
เออใหญ่เป็นบ่าวแล้วปีนี้โถโถโลดอยู่
หล่อกว่าอ้ายอีกเด้อค่ะ
อืม
เออแม่นอยู่
หล่อกว่าเท่าเดชอีกเด้อค่ะ
อ้ายอยากเตี้ย
อยากเตี้ยอยากขึ้นโพด
เตี้ยอยู่
คือพอเละเทะนะ
ไปถอนยายไปอันน่ะหวายมันสิเปื่อยแห้งมันบ่ได้แซ่บเดะต้มหลายก็บี้หวายแตกก็ขม
มันสิเปื่อยๆมันคมไหน
คันมันอันน่ะหวายอันนี้มันบ่อันนั้นดอก
มันเปื่อยแห้ง
มันเปื่อยหลายบี้มันแตกมันแฮ่งขมมันแฮ่งบ่แซ่บ
โอ้กะกะมันเปื่อยแล้วยามมันเปื่อยโพด
วายยังจะมีดี
เพิ่น
อืม
ไว้ยังคือ
เพิ่น
หวายยาวค่ะแต่ว่า
อืม
ไว้ไก่เนี่ยไว้
นั่นนี่แหละไว้ใกล้ๆอ่ะ
เออนั่นแหละเขาต้มเฮิงหลายก็บ่เป็นตากินอีก
มาอุดผม
เอ้าพี่น้องเอ้ยบ่ขมบ่ส่ำหัวน้อย สบายดีจ้ะทุกคน。